ไม่เลวเลยพะยะค่ะ สัตว์อสูรแบบกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นทักษะการโจมตี การป้องกัน หรือการรวบรวมข้อมูลก็ทำได้เป็นเลิศ เวทจัดระเบียบ เจ้าหญิงเมย์ สัตว์อสูรของท่านช่างยอดเยี่ยมนัก เจ้าหญิงเมย์ ผีเสื้อในมือของท่านคือนางพญาผีเสื้อ ก่อนที่ท่านจะควบคุมเวทมนต์ทั้งหมดของท่านได้ อย่าปล่อยให้ผีเสื้อตัวนี้อยู่ห่างจากตัวท่านเป็นอันขาดนะพะยะค่ะ
เอ๊ะ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณท่านราชครู ในเมื่อเจ้าหญิงเจน เรียกสัตว์อสูรของตัวเองว่าหมาน้อย เช่นนั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าผีเสื้อน้อยก็แล้วกันนะ <laughs> จู่ๆก็ถูกเรียกชื่อ
เด็กสมัยนี้ตั้งชื่อกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
<laughs>
เจ้าหญิงแซน ท่านเองก็ลองฝึกอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้ครึ่งวันแล้ว ตอนนี้รู้สึกถึงพลังหรือยังพะยะค่ะ
เออ ยังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะพะยะค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน พรสวรรค์ด้านเวทมนต์ของเด็กพวกนี้ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ นึกย้อนกลับไปตอนนั้นข้าอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้ตอนอายุ 13 ปี ลูอิส ตอน 11 ปี และฝ่าบาทตอน 10 ปี พวกเรา3คนถึงขั้นได้รับการขนานนามว่ายอดวีรบุรุษแห่งอาณาจักรลอเรนซ์ แต่เด็กพวกนี้กลับอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้ตั้งแต่ตอนอายุ 3-4 ขวบ มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ยังดีที่เจ้าหญิงแซนเป็นเด็กธรรมดาทั่วไป ถึงพลังเวทในตัวนางจะน้อยแต่ก็ยังมี ถ้าให้เวลาฝึกต่อไปเรื่อยๆ นางจะสามารถอัญเชิญสัตว์อสูรของตัวเองออกมาได้เช่นกัน
โอ๊ย ราชครูจร มานี่เร็วค่ะ เหมือนหมาน้อยของข้ากำลังจะคลอดอีกแล้ว
เจ้าหญิงอย่าตระหนกไปพะยะค่ะ ทำตามที่กระหม่อมเคยสอนท่านเอาไว้ ลองอัญเชิญสัตว์อสูรของท่านออกมา
เจ้าหญิงเจน ข้าอัญเชิญออกมาไม่ได้
ไปซะ ไปกินเจ้าตัวเล็กนั่น
ง่า
ฝ่าบาท น้องเจนระวังนะ
ง่า อ้าย อย่าเข้ามานะ งิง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  อะ
จิตสังหาร
เอ้ย
ดุจัง หมาน้อยตัวนี้ดูร้ายกว่าที่เราคิดเอาไว้อีก ถึงจะยังเด็ก แต่ที่จริงก็เป็นมังกรตัวหนึ่งเลยนะ ทำได้แล้วเหรอ
เอ๊ะ เสด็จพ่อ เพราะงั้นเมื่อกี้ที่เขาให้มังกรน้อยกินเรา เพื่อจะช่วยให้เราอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาให้ได้อย่างนั้นเหรอ เพคะ ทำได้แล้วเพคะ ที่แท้การอัญเชิญสัตว์อสูรออกมากับการคลอดออกมาก็ไม่เหมือนกันด้วยจริงๆ อัญเชิญออกมาไม่เจ็บเลยสักนิด สิ เสด็จพ่อ เสด็จมาได้อย่างไรกันเพคะ
<laughs> ยิ้มได้น่าเกลียดจริงๆ มีเด็กมาขอพบเจ้า
งิงงิงงิง พบข้าอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
เสด็จพ่อ ใครอยากพบลูกเหรอเพคะ
น้องเจนรอข้าด้วย คงไม่มีใครไปรบกวนตอนที่ฝ่าบาทกำลังเก็บเลือดมังกรน้อยเพื่อเจ้าชายสินะ ไม่อย่างนั้นคงจะไม่พามันมาด้วยแบบนี้ เพียงแต่เด็กที่มาหาเจ้าหญิงเจนคือใครกันแน่นะ ถึงทำให้ฝ่าบาทหยุดเก็บเลือดได้
เอ๊ะ ดีจังเลย เจ้าหญิงเจนได้เสด็จพ่อช่วยอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาด้วย ข้าเองก็อยากให้เสด็จพ่อช่วยข้าเหมือนกัน แต่เอ๊ะ นี่มันสัตว์อสูรของเจ้าชายโจชัวไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับเจ้าชายแล้วมันชอบเจ้ามากกว่าด้วยล่ะ ท่านราชครูจรรู้เหตุผลไหมคะ
ขอกระหม่อมดูหน่อยพะยะค่ะ เวทตรวจสอบ
เอ๊ะ
เออ
ท่านราชครูรู้เหตุผลแล้วเหรอคะ
ความสามารถของกระหม่อมมีจำกัด ตรวจสอบไม่พบพะยะค่ะ
เออ อย่างนั้นเหรอ
ไม่คิดเลยว่าสัตว์อสูรของเจ้าหญิงแซนจะเป็น
เขาต้องรู้แน่ๆ
น้องลินเชีย เจ้ามาแล้ว
<laughs> พี่สาม ท่านมาได้ยังไง เสด็จพ่อบอกว่ามีเด็กมาขอพบข้าเป็นท่านเองหรอกเหรอ
ข้ามาพบเจ้า เพราะข้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้แล้ว
ใจเย็นๆนะ พี่สาม เกิดอะไรขึ้นท่านค่อยๆเล่าก็ได้
ลินเชีย ตั้งแต่ครั้งก่อนที่พ่อกับแม่ถูกทำร้ายที่วัง พอพวกเขากลับไปบ้านก็โมโหหนักมาก ทำลายข้าวของทุกวัน จากนั้นพวกเขาก็ไปตามหาบ้านของพี่สาวคนนี้ แล้วก็ทำร้ายพ่อแม่ของนาง แล้วยังยึดบ้านของพวกเขาอีกด้วย
เอ้ย แบบนี้ไม่ดีเลย พวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไงนะ เลวที่สุด เชอรี่ ขอโทษนะ ที่ข้าทำให้เจ้าพลอยเดือดร้อนไปด้วย เออ เจ้าหญิง หม่อมฉันสามารถขอร้องให้ท่านช่วยพ่อและแม่ของหม่อมฉันได้ไหมเพคะ เราจะทำยังไงดีล่ะ ไปขอให้จักรพรรดิบ้าช่วยเราจัดการเหรอ แต่ว่าคราวก่อนขอร้องให้เขาช่วยเชอรี่ เขาก็ยังอารมณ์เสียมากพอแล้ว ถ้าคราวนี้ให้เขาช่วยพ่อแม่ของเชอรี่อีกแล้วก็เขาจะต้องตกลงเหรอ หรือต่อไปเวลาเจอเรื่องอะไรก็ต้องไปขอร้องเขาทุกครั้ง ให้ตายสิ โซอีเจน ทำไมเธอถึงได้อ่อนแอขนาดนี้นะ ขนาดคนรอบตัวเธอยังปกป้องไม่ได้ เจ้าหญิง ได้ไหมเพคะ
อ้อนวอน
เออ ข้าจะไปขอให้เสด็จพ่อปล่อยข้าออกจากวัง จากนั้นก็จะไปสั่งสอนพวกเขาซะหน่อย ตัดสินใจแน่วแน่ ก้าวร้าว
กลัวว่าจะไม่ได้นะสิ